ยฉันร้องมายังไงก็ไม่ครบฉันร้องมายังไงก็ไม่ครบขอเชิญพบกับชาวชุมชนเอ่ย บ้านแหลมงดงามตามวิถี ประเพณีตักบาตรกลางน้ำ เลิศล้ำหัตถกรรมพื้นบ้าน สืบสานอุทยานมัจฉา อันนี้เป็นปลานะคะเด็กๆเดี๋ยวจะให้ทายว่าอันนี้เป็นปลาอะไรนะ
แม่ไปเร็ว
ค่ะเป็นปลาอะไรคะอาจารย์เดี๋ยวให้น้องไม้ถามเป็นปลาอะไร
ปลาอะไรครับรู้ไหม
ปลาอะไรคะ
ใครรู้ครับปลาอะไร
ปลาอะไร
ใครรู้ไหมปลาอะไรครับ
ปลาอะไรลูก
ลองหมา
โอ้โห
เยี่ยมเลย
เก่งจังเลย
เก่งมากเก่งมาก
ใช่ค่ะปลาม้าที่นี่บางปลาม้าเนาะปลาม้าเนี่ยก็จะเป็นปลาที่ขึ้นชื่อของเราเลยนะคะก้าวหน้าเกษตรกรรมเด่นดี
ปลา
กลุ่มสตรีอาสาพัฒนา ชุมชนตำบลบ้านแหลมสวัสดีจ้า
โอเคจบไปแล้วหนึ่งเพลงก็เป็นเพลงพื้นบ้าน เพลงอะไรครับเมื่อกี้เพลงอะไรเป็นเพลงอะไรจำได้ไหม
จำได้ไหมคะที่บอก
เวลา คนไปทำนาไปอะไรฮะ เพลงอะไรครับเกี่ยวข้าวเก่งมากครับ โอเค ต่อไปเป็นเพลง อีกสักหนึ่งอีกสักสองเพลง
ใช่อีกสักสองเพลงแล้วกันเนาะอีกเพลงหนึ่งก็จะเป็นเพลงที่บอกเล่าแล้วก็
สองเพลงนะโอเค
เล่าเรื่องความเป็นมาว่าที่ชุมชนบ้านแหลมของเราเนี่ยทำอะไรบ้างนะคะเรามีอะไรบ้างนะคะก็จะบ่งบอกอยู่ในเพลงแล้วก็จะเป็นการแนะนำตัวของสมาชิกที่อยู่ในกลุ่มด้วยเนี่ยแนะนำลุงๆป้าๆเนี่ยว่าชื่ออะไร
ว่าชื่ออะไรครับ
ค่ะก็จะเป็นการแนะนำผ่านบทเพลง
เด็ก เด็กจำให้ได้ว่าชื่ออะไรนะเดี๋ยวจะมีคำถามถามนะฮะ แล้วใครตอบได้เนี่ยเราจะมีรางวัลให้ นะครับ เดี๋ยวจำให้เดี๋ยวฟังให้ดีนะว่าเพลงทุกเพลงที่ร้องเนี่ย
เอ๋ เอ๋ เดี๋ยวเข้าไปใกล้หน่อย
แต่เพลงนี้ยังไม่บอกเนาะว่าเป็นเพลงอะไรจะให้เด็กๆทายว่าคือ
เออมันดูห่างไม่เป็นไร
ใช่
เพลงอะไรที่ร้อง
แล้วก็ในเนื้อเพลงเนี่ยว่า ลุงป้าชื่ออะไรบ้าง
เป็นเด็กจังหวัดสุพรรณต้องรู้นะคะว่าเพลงเนี่ยเพลงพื้นบ้านของเรามีอะไรบ้าง
โอเคเอาฟังเลยครับเพลงนี้